รีวิวขอเครื่องแต่งกายนะครับ นี่ก่อนฮะ โค้ท ชิ้นที่หนึ่งครับ ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามครับ และนี่คือส่วนหัวนะครับ ต่อไปครับ ส่วนนี้มือครับ ถุงมือนะครับ เนี่ยถุงร้อนนะครับถุงร้อนใส่มือ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านนี้เหมือนกันนะครับ ร้อนนะครับถุงมือก่อน นะถุงมือ แล้วก็ตามด้วยถุงร้อนครับ ถุงร้อนนะครับ โอเค ต่อไปชุด โค้ทนะครับเสื้อโค้ทออกตัวนี้ที่ถอดออกนะครับ โค้ท เสื้อนะครับตัวที่หนึ่ง นะครับตัวที่หนึ่ง เสร็จครับผ้าพันคอออก ผ้าพันคอชุดที่สอง นะ พันคอละ เสื้อครับตัวที่สอง นะครับ นิเทคครับตัวนี้ ตามด้วยรองจอน ตัวที่หนึ่ง นะครับ รองจอน ตัวที่สองนะครับ เสื้อ ตัวนี้เป็นเสื้อว่ายน้ำฮะตัวผมใส่ตัวนี้ผมใส่เสื้อว่ายน้ำนะเสื้อว่ายน้ำตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เสื้อว่ายน้ำ แล้วก็เสื้อตัวสุดท้าย โอเคสรุปกี่ตัวเสื้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกับเสื้อโค้ท <laughs> ปรากฏว่า วันนี้ผมใส่เสื้อ6ตัวนะครับ กางเกงเข้าไปเอาขออนุญาตนะครับรองเท้าก่อนครับ รองเท้านะครับโอเค ไม่มีอะไรเยอะนะครับรองเท้าก็รองเท้า กัน ให้ความอบอุ่นนะครับส่วนถุงเท้าครับ ชั้นที่หนึ่ง ถุงเท้าเป็นถุงเท้าเฉพาะนะครับตัวนี้ ที่มีความละเอียดแล้วก็มีนุ่มๆมีไอ้ไหมแล้วผม ใส่นี้เข้าไป เป็นรอง ถุงร้อนนะถุงร้อน ให้ความอบอุ่นที่เท้านะครับ ข้างนี้เหมือนกันครับ ถุงเท้าตัวนี้เป็นถุงเท้าที่ใช้ในแถบหนาวนะครับ เนี่ยถุงเท้า สองแล้วก็ถุงร้อน เพราะว่าไปที่หมู่บ้านสโนว์ทาวน์นะครับมันอากาศหนาวมาก-24 องศา กางเกงก็ ตัวนี้เป็นกางเกงยีนนะครับตัวนี้เป็นผ้ายืดนะครับผ้ายืด โอเคก็ใส่ได้ตัวที่หนึ่ง โอเคหนึ่ง โอเค ลองจอน ลองจอนนี่ควรจะเป็นขุยอย่างเงี้ยนะขุยเป็น นุ่มๆนะครับนุ่มๆแล้วก็ เนื้อละเอียดนะครับ ลองจอน ตัวที่สอง นะครับ จอนตัวที่สอง แล้วก็ Heattech โอเค Heattech นะครับ แล้วก็กางเกงธรรมดา <laughs> ถอดไม่ได้ครับ แล้วเป็นกางเกงในละโอเคเดี๋ยวโป๊ะนะครับ สำหรับการแต่งกายของผมในวันนี้นะครับที่อยู่ฮาร์บินก็มีประมาณนี้นะครับแชร์เผื่อใครมาเที่ยวนะครับก็จะได้ซื้ออุปกรณ์ซื้อของได้ถูกเพื่อเตรียมตัวในการเดินทางมาเที่ยวที่เมืองฮาร์บินประเทศจีนนะครับถ้าใครสนใจนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ